ครับผมไอตัวนี้คือ ชุด Y-socket นะครับ ของร้านเราก็จะเป็นสายไฟเกรดค่อนข้างสูงก็คือเป็น AWG 22 เนาะ ก็จะ น่าจะดีกว่าพวกสายแพรเนาะตัวนี้ บางคนจะติดปัญหาว่าตัวนี้อันนี้คืออะไรเดี๋ยวลืมบอกไปว่ามันก็คือสาย Y-socket ของ ODB2 บางคนเสียบอุปกรณ์แล้วจะทำให้ศูนย์บริการเขาไม่สามารถเสียบตัว ODB2 ได้อีกก็คือตัวช่องตัวนี้มันก็จะเต็มถ้าเราเสียบไปถูกไหมฮะ เนี่ยตัวช่องตรงนี้มันก็จะเต็มเพราะเราเสียบอุปกรณ์เข้าไป หมดมันคือช่องสำหรับ service ในการสแกนหาปัญหาของรถเนาะ ทีนี้ชุดนี้ก็จะช่วยในการทำให้ช่องเดิมยังมีอยู่เนาะ วิธีการก็คือเอาเล็บ สอดเข้าไปหรือจะใช้เครื่องมือก็ได้นะครับเครื่องมือแบบนี้นะครับแล้วก็ดันปุ๊บ แล้วก็กดตัวนี้เข้าไป นะครับกดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ นะครับ กดเข้าไปฝั่งหนึ่งนะมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ แล้วกดเข้าไปฝั่งนี้ แล้วก็เอานิ้วดัน ครับ เอานิ้วดันแล้วก็ มันก็จะออกมาได้นะครับ ครับตอนนี้เราถอดเข้าไปแล้วแต่ทีนี้ถ้าเป็นพวก Altis นะครับ มันก็ ช่องว่างมันก็จะน้อยหน่อยนะครับเพราะนั้นพอสายเราได้มาแล้ว นะครับเราก็เสียบชุด Y เข้าไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บแล้วตัวนี้ก็กลับเข้าที่เดิมนะครับ นี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่ง ไอ้ฝั่งเนี้ยที่อยู่ด้านในเราก็จะไปใส่อุปกรณ์อื่นๆได้แล้วนึกออกไหมฮะก็ ตัวนี้ก็จะสามารถเสียบกับอุปกรณ์อื่นๆได้เช่นอย่างผมมี ODB2 แยกออกมาผมก็ซ่อนสายได้เลยเสียบอย่างนี้ ปุ๊บซ่อนสายไว้ได้เลยเนาะเท่ากับว่า ตัวนี้ก็จะมีสำหรับ service ด้วยและอีกตัวหนึ่งก็สามารถซ่อนสายได้ด้วยนะครับก็สามารถซื้อได้ทางช่องทาง Shopee เดี๋ยวตามลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับก็คือ สินค้าเราสายไฟอ่ะคุณภาพจะใช้ได้นะครับใช้ก็คือเป็น AWG 22 เพราะฉะนั้น สายจะขนาดใหญ่หน่อยดีกว่าสายแพรนะครับไม่ขาดง่ายทำให้เวลา service เวลาส่งข้อมูล Data CAN bus อะไรพวกนี้มันจะเสถียรกว่าครับผมขอบคุณครับ